สวัสดีครับ พบกับ NutSuwannate_Trains นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมรถไฟช่วงเช้าที่สถานีปากท่อบ่อตะคร้อนะครับ รวม 12 ขบวนครับ วันที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 นะครับ Train in morning at Pak Tho and Bo TaKhro 23 October 2023 เวลา 6:52 นาทีครับ ก็ผมมาถึงสถานีปากท่อก็รถเร็วขบวนที่ 170 ยะลา กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ก็เข้าสู่สถานีพอดีเลยนะครับ Rapid Train number 170 from ยะลา to กรุงเทพอภิวัฒน์ Central Terminal ครับก็มาถึงก็ ดักถ่ายเลยนะครับ รถจักรทำขบวนเป็น GEA หมายเลข 4534 ครับ ตอนนี้กำลังจะออกจากสถานีปากท่อแล้วนะครับ ครับ 6:53 นาทีครับ ขบวน 170 ออกเดินทางต่อครับ สำหรับสถานีปากท่อนะครับ ก็เป็นสถานีอำเภอครับทำให้มีรถเร็วนะครับ จอดอยู่ 2 ขบวนนะครับ ก็คือขบวน 169 ที่เป็นรถเร็วขาลงใต้นะครับ แล้วก็ขบวน 170 ขบวนนี้นะครับ ที่เป็นรถเร็วเข้ากรุงเทพครับ ครับก็ยังโชคดีที่ผมมาทันถ่ายขบวนนี้นะครับ ต่อไปผมก็จะไปดักถ่ายรถไฟขบวนที่ 44 นะครับ ซึ่งบังเอิญว่าโอ้ตั้งกล้องไม่ทันเลยนะครับ นี่ครับเวลา 7:14 นาทีครับผมอยู่บริเวณที่อยู่รถบ้านปลาไก่นะครับ เป็นรถด่วนพิเศษดีเซลรางขบวนที่ 44 ครับ สุราษฎร์ธานีกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ Special Express Rail Car Number 44 from สุราษฎร์ธานี to กรุงเทพอภิวัฒน์ Central Terminal ครับ ก็เลยต้องขออภัยนะครับ อันนี้มุมกล้องก็คือยังไม่ได้จัดอะไรเลยครับ รถไฟมาก็รีบถ่ายครับ
ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่สถานีบ่อตะคร้อนะครับในยามเช้าครับ
แล้วต่อมาครับผมก็ เดินทางมายังสถานีบ่อตะคร้อนะครับ
บรรยากาศ
ผมมาถึงเวลา
ค่อนข้างดีนะครับเงียบสงบ
7:30 นาทีครับสภาพบรรยากาศตอน
พบธรรมชาติครับธรรมชาติของจริงนะครับก็เดี๋ยว
ช่วงเช้านะครับ ก็อากาศเย็นสบายนะครับ
นี่เดี๋ยว ให้ดูครับ
ประมาณอุณหภูมิประมาณ 25 องศานะครับแล้วก็มีร่องรอยของฝนตกนะครับน่าจะฝนตกเมื่อคืนนะครับ
ผืนนา และท้องฟ้าอันเงียบสงบ
นี่ครับดูท้องฟ้าอันแจ่มใส แล้วก็ทุ่งนาที่ ครับดูชะอุ่มไปเลยนะครับ ด้วยน้ำฝนนะครับ ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็มีหมอกจางๆตอนเช้านิดหน่อยครับ
บรรยากาศดีมากจริงๆ นี่นะครับอาคารสถานีแล้วก็ พื้นนาครับ อาจจะมีรถ ก่อสร้างทางจอด อยู่1คันด้วยนะครับ
ครับแล้วก็เดี๋ยวต่อไปนะเป็นเฟสของการดักถ่ายรถไฟที่บ่อตะคร้อยาวๆเลยนะครับ 7:42 น.ครับ มีขบวนรถเข้าสถานีครับซึ่ง เป็นขบวนรถด่วนที่ 84 ตรังกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ Express Train Number 84 from Tang to กรุงเทพอภิวัฒน์ Central Terminal รถจากทำขบวนเป็น QSY หมายเลข 5224 นะครับก็ ขบวนนี้พ่วงมาค่อนข้างยาวเลยนะครับ ซึ่งหลังจากนี้นะครับก็เดี๋ยวจะได้เห็นรถไฟวิ่งผ่านสถานีบ่อตะคร้อแบบเน้นๆเลยนะครับเนื่องจากเช้าวันนี้นะครับมีหลีกกันแค่คู่เดียวเองนะครับ 8:23 น.ครับขบวนรถเข้าสู่สถานีบ่อตะคร้ออีกครั้งนะครับ รถเร็วขบวนที่ 172 สุไหงโกลกกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ Rapid Train Number 172 from สุไหงโกลก to กรุงเทพอภิวัฒน์ Central Terminal โดยส่วนตัวผมเองก็ชอบขบวนรถไฟวิ่งด้วยความเร็วผ่านสถานีไปนะครับ ก็วันนี้ได้มาดูเต็มๆแน่นอนครับ QSY หมายเลข 5230 ทำขบวนนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวได้เห็นรถวิ่งผ่านยาวๆแบบไม่ได้จอดนะครับหลายขบวนแน่นอนนะครับ ต่อมาครับเวลา 8:48 น.ครับ มาแล้วครับอีกขบวนหนึ่งครับเป็น ขบวน อะไรวะขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัฐขบวนที่ 32 หาดใหญ่กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ Special Express Train Number 32 from หาดใหญ่ Junction to กรุงเทพอภิวัฒน์ Central Terminal เดี๋ยวช่วงรถผ่านผมอาจจะหยุดพากนะครับก็อยากให้ผู้ชมแล้วก็ผมเองครับได้ฟังเสียงรถไฟแบบชัดๆครับ รถจากทำขบวนเป็น QSY หมายเลข 5204 ครับ8:50 น.นะครับผ่านไปแค่2นาทีครับเรามีรถตรวจทางนะครับวิ่งตามขบวน32ไปแบบติดๆเลยครับ เดี๋ยวต่อไปจะมีขบวนรถไฟหลีกกันนะครับก็เพื่อนๆลองเดาดูครับว่าเป็นขบวนอะไรมาเข้าหลีกครับซึ่งตอนนี้ตอนในที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยผมเองก็นึกไม่ออกนะครับว่าเป็นขบวนรถอะไรมันจะมีขบวนรถอะไรมารอหลีกนะครับ เอาละครับว่าแล้วก็เดี๋ยวไปดูขบวนรถรอหลีกแล้วกันนะครับนึกออกหรือยังครับถ้านึกไม่ออกแต่แดน ขบวนรถผ่านมาแล้วครับ ตอนนี้เข้ามาย่านสถานีครับเวลา 9:14 น.ครับณสถานีบ่อตะคร้อครับมีขบวนรถเข้าสู่ทางหลีกซึ่งปรากฏว่าเป็นขบวนรถหินนั่นเองนะครับซึ่งผมเองก็ไม่ทราบหมายเลขขบวนนะครับ เป็น Freight Train Unknown Number นะครับ ก็ รถจากทำขบวนมานะครับเป็น Alsthom นะครับ หมายเลข 4225 ครับ
มาน้อยลบไป
ก็ว่าอยู่ครับถ้าดูตามตารางเวลารถโดยสารนู่นนี่นั่นนะครับก็ ช่วงนี้ไม่น่าจะมีขบวนรถวิ่งลงมานะครับที่แท้เป็นขบวนรถหินนั่นเองนะครับก็ลาก ตู้บรรทุกหินมีหินอยู่ในนี้ด้วยนะครับก็ไม่รู้ว่าจะไปลงหินที่ไหนนะครับ
2 3 4 5 6 7 8 9 10
เอาละครับขบวนรถก็จอดนิ่งแล้วนะครับตอนนี้เตรียมรอหลีกนะครับ ก็ ในระหว่างนี้ผมก็เดินชม หัวรถจักรขบวนรถนะครับนี่ครับ รถจักร Alsthom หมายเลข 4225 นะครับเข้ามาจอด นะครับโชว์ตัวให้เราได้เห็นนะครับ แล้วก็จะมีตู้บรรทุกหินนี่นะครับที่บรรทุกหินมาเต็มเลยนะครับ นี่มองมุมมองลงไปทางทิศใต้นะครับ ไกลๆก็เหมือนเห็นขบวนรถมาแล้วนะครับ นี่ครับนี่เป็น ควันขโมงนิดหน่อยนะครับ ส่วนนี้เป็นตู้หินนะครับนี่ที่เขาเชื่อมต่อกัน
นี่เป็นตู้บรรทุกหินนะครับ ที่ขบวนรถขบวนนี้พ่วงมา
มีหิน อยู่ในตู้ครับ
นี่ครับ
โดยเห็นว่าขบวนรถหินนะครับ คาดว่าจะมารอหลีก รถไฟถึง 2 ขบวนเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็คงจะจอดรอไปพักหนึ่งเลยนะครับ ขบวนนี้ ดูจากหลายๆมุมแล้วกันนะครับ ถ่ายมาฝากกันครับ นานๆจะมีรถมาจอดนิ่งๆให้เราได้ถ่าย นานๆสักขบวนนะครับ เอาละครับ ขบวนรถปรากฏตัวแล้วนะครับ เห็นไฟมาแล้วครับ เวลา 9:25 น.ครับ มีขบวนรถเข้าสู่สถานีบ่อตะคร้อครับ เป็นขบวนรถ ธรรมดานะครับ ขบวนที่ 252 ประจวบคีรีขันธ์ธนบุรีครับ Ordinary Train Number 252 from ประจวบคีรีขันธ์ to ธนบุรี รถจากทำขบวนนะครับ เป็น GEA หมายเลข 4553 นะครับ ก็เป็นคันที่ทำขบวน 251 ของเมื่อวานนะครับ ลงไปนั่นเองนะครับ ซึ่งสามารถไปดูได้ที่คลิปก่อนหน้านี้ของผมเลยนะครับ ที่ถ่ายทำรถไฟรวม 6 ขบวนครับ ครับขบวน 252 ก็ออกเดินทางต่อไปที่เรียบร้อยนะครับ เวลา 9:26 น.นะครับ มุ่งหน้าสู่สถานีบ้านคูบัวต่อไปครับ ผ่านไปแป๊บเดียวนะครับ รถบำรุงทางก็วิ่งผ่านสถานีบ่อตะคร้อครับ แล้วก็ผ่านไปแป๊บเดียวอีกเหมือนกันไม่ถึง 10 นาทีนะครับ 9:36 น.ครับ มีขบวนรถเข้าสู่สถานีบ่อตะคร้ออีกหนึ่งขบวนนะครับ เป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณขบวนที่ 38 และ 46 สุไหงโกลกและปาดังเบซา มุ่งสู่กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ Special Express Train Number 38 and 46 from สุไหงโกลก and ปาดังเบซา to กรุงเทพอภิวัฒน์ Central Terminal รถจักรทำขบวนเป็น QSY หมายเลข 5250 นะครับ คันสุดท้ายในรุ่นเลยนะครับก็เดี๋ยวมารับชมรถไฟรับห่วงแบบ เน้นๆกันนะครับ จากขบวนก่อนๆผมถ่ายจากอีกมุมนะอีกฝั่งนะครับ ก็วันนี้ผมได้เก็บขบวนรถ ขาเข้ากรุงเทพเกือบหมดนะครับ วันนี้พลาดแค่ 2 ขบวน พลาดแค่ขบวน86 แล้วก็ 168 นะครับ ผ่านไปเรียบร้อยนะครับ เอาละครับขบวนรถหินของเรานะครับ ก็ได้เวลาออกเดินทางต่อครับ 9:39 น.ครับ 3 นาทีต่อมา ขบวนรถหินทำ ขบวนด้วยรถจักร Alsthom หมายเลข 4225 นะครับ ก็ออกเดินทางต่อครับ โดยในตอนนี้นะครับก็จะเห็นว่าตัว รางตัวทางนะครับใน ฝั่งที่ติดสถานีนะครับ รางติดสถานีเนี่ยก็เสมือนใช้เป็นรางระยิกนะครับของ สถานีบ่อตะคร้อนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ว่าพอตอนเปิดทางคู่นะครับ ก็เบื้องต้นคาดว่ารางทางสองฝั่งด้านซ้ายนี่นะครับ ก็จะเป็นรางประธานหลักนะครับ ครับก็เลี้ยวเข้าสู่ทางหลักมุ่งหน้าสู่สถานีปากท่อต่อไปนะครับ ครับหลังจากนั้นผมก็พาเดินชม
ที่ย่านสถานีบ่อตะคร้อนะครับ ก็มี
ตรงย่านสถานีจะมีรถจักรนะเป็น DD51 หมายเลข 1137 จอดอยู่นะครับที่บริเวณย่านสถานีแล้วก็
รถจักร DD51 นะหมายเลข 1137จอดอยู่นะครับ นี่ครับแล้วก็มี
ตัว รถ
รถ
บำรุงทางนะครับเป็นพวกรถ
ปรับปรุงทางนะครับจอดอยู่ด้วยอีกคันหนึ่ง
น่าจะเป็นรถอาทินนะครับ จอดพ่วงอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็จอดนิ่งอยู่ที่นี่นะครับ
ก็เบื้องต้นนะครับ รางนี้ ก็คาดว่าจะ ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ ในตอนนี้นะครับของสถานีบ่อตะคร้อนะครับ ส่วนรางที่ผมเดินอยู่ก็คือรางประธานที่ใช้งานในตอนนี้เลยนะครับ แล้วก็ รางทางฝั่งขวามือนะครับ ก็ ใช้สำหรับ รอหลีกนะครับ ซึ่ง ก่อนหน้านี้ก็มีรถหินนะครับ มาเข้าหลีกแล้ว
นี่นะครับพาชมด้านข้างแบบชัดๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูรถไฟกันต่อครับ
นี่ครับ
เวลา 10:11 น.ครับ ขบวนรถ มุ่งหน้ามาแล้วนะครับเป็นรถ พิเศษสินค้าห่อวัตถุครับขบวนที่986สุไหงโกลกกรุงเทพครับ Special Train Number 986 from สุไหงโกลก to Bangkok ครับก็ชะลอชะลอมานะครับ รถจากทางขบวนเป็น Hitachi หมายเลข4512นะครับ ก็รถไฟสายใต้สายยาวนะครับก็ หมด ใน ช่วงเช้าที่ขบวนนี้นะครับเป็นขบวนสุดท้ายที่ วิ่งเก็บท้ายขึ้นมานะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปรับชมขบวนรถที่ล่องใต้บ้างนะครับ ถัดมานะครับเวลา 10:25 น.ครับ ก็ขบวน986เขาไปหลีกกับขบวน911นะครับที่สถานีบ้านคูบัวนะครับซึ่งก็คือเป็นรถพิเศษนำเที่ยวขบวน911กรุงเทพสวนปฏิพัฒน์ครับเดี๋ยวกำลังจะวิ่งผ่านนะครับ Special Tour Train Number 911 from Bangkok to สวนปฏิพัฒน์ ดีเซลรางคันนำเป็น NKF หมายเลข1224นะครับ ครับก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ มุ่งหน้าเดินทางต่อไปสู่ปลายทางสถานีสวนปฏิพัฒน์นะครับแล้วต่อมาครับเวลา 11:15 น.นะครับ เท่าที่ดูตอนแรกดู TTS นะครับในตอนแรก ผมก็นึกว่าจะเป็นขบวน255นะครับแต่ เป็นขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางที่43กรุงเทพอภิวัฒน์สุราษฎร์ธานีครับSpecial Express Rail Car Number 43 from กรุงเทพอภิวัฒน์ Central Terminal to สุราษฎร์ธานี คันนำเป็นแดวูหมายเลข 2532 นะครับ ก็ ขบวน 43 นะครับแซงขบวน 255 ที่สถานีบ้านคูบัวนะครับ ฉะนั้นขบวน 255 นะครับ ก็จะตามหลังขบวนนี้มาครับ ซึ่ง ถัดมาครับอีก 10 นาทีต่อมา 11:25 นาทีครับ มาแล้วครับขบวน 255 รถธรรมดา ขบวนที่ 255 ธนบุรีหลังสวนครับ Ordinary Train Number 255 from ธนบุรี to หลังสวน โอ้วิ่งเร่งกระหึ่มมาเลยนะครับ GEA หมายเลข 4524ทำขบวน ก็เราจะเห็นได้ว่านะครับ บางคนอาจจะคิดว่ารถธรรมดาจอดสถานีรถไฟทุกสถานี แต่ไม่ใช่นะครับ เราจะเห็นได้ว่าขบวน 255 วิ่งผ่านบ่อตะคร้อไปเลยนะครับ ก็จบแล้วนะครับ รถไฟ 12 ขบวนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ